ถอด stacking ออกนะครับ จริงๆยกเครื่องออกได้แต่ว่าให้ดึงซ้ายขวาเนี้ยดึงออกมา
อืม
แล้วก็งัดตรงกลางมันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ นะครับ
แก้วอยู่ไหน
เนี่ยเขี้ยวอยู่ตรงนี้ เนี่ย
อืม
มีไขควงงัดเนี่ย งัดแล้วก็ดึงมันออกมา เนี่ย
อืม
สองข้าง มันจะงัดยากหน่อย เนี่ยครับ หลุดแล้วเก็บ
มันอาจจะหักได้ใช่ไหมอืม
ไม่หักครับ งัดก็ค่อยงัดไม่ต้องงัดแรง
อืม
เสร็จปุ๊บเวลาเครื่องออกเนี่ยก็คือสองคนเลย ต้องโยกมาข้างหน้าก่อน แล้วดึงเครื่องเนี่ยสไลด์ออกมาข้างหน้า
ต้องใช้สองคนยกเหรอ
สองคนยก สไลด์เครื่องออกมาข้างหน้า มันจะหลุดจากขา ขาตัวนี้มันจะหลุดออกมาข้างหน้า แล้วเรายกออกได้เลย
ยังไงนะ
ดึงเครื่องใช่ไหมครับ
อืม
รู้เลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อมันเลื่อนได้แล้ว
สไลด์ออกแล้ว เนี่ยมันเลื่อนได้แล้ว
โอเค
เนี่ยคือมันจะสไลด์ออกแล้ว
ค่ะแล้วแล้วกลับเข้าไปใส่ยังไงอ่ะ
แค่นี้ครับ กลับเข้าไปก็ให้หน้าให้ขาหน้ามันยังไม่เข้าร่อง วางข้างหลังเข้าไปในร่องมันก่อน เสร็จปุ๊บพี่สไลด์เข้าไป เหมือนกัน ออกแบบนี้ใช่ไหม พอเลื่อนอีกหน่อยมันจะหลุดแล้ว
อืม
ข้างหลังก็เหมือนกันครับ มันจะเป็นร่องนี้เหมือนกัน
อืม
เวลาเราใส่เข้าไปก็คือวางข้างหลังให้ให้ตรงร่องก่อนแล้วก็ดันกลับเข้าไป
อืม
มันก็จะเข้าล็อกของมัน
อืม
แล้วก็ค่อยปิดตัวนี้คืน อันนี้ถ้าปิดข้างมันจะเข้าไม่ได้อยู่แล้ว ให้ดูบ่าของมัน บ่านี้อยู่ด้านใน มันจะเป็นรูปของมันเลย เนี่ย
อืม
เขี้ยวล็อกมันจะอยู่ข้างล่าง เนี่ยครับ
โอเค
ส่วนนี้ก็มันจะหงายหน้าขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
มันจะมีร่องของมันอยู่แล้วเนี่ย เห็นร่อง
โอเค
เนี่ยครับ ใส่เข้าไปตรงร่อง ถ้าใส่สุดปุ๊บมันก็จะเข้าล็อกของมันอยู่แล้ว
โอเคแล้วก็เรียบร้อยขอบคุณนะคะ